ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตการต่อสู้ของลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุล กลางดงไฮโซ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังกลางดงไฮโซ
คุณไม่อยากให้ลูกรู้แล้วเหรอว่าคุณคือแม่
ฉันอยากให้ลูกรู้ใจจะขาด แต่ฉันไม่อยากให้ลูกมีปัญหาหรือว่ามีความสับสนกับชีวิตของแกค่ะ ดาวกำลังจะมีครอบครัว ให้แกได้มีชีวิตใหม่กับครอบครัวที่อบอุ่น โดยไม่ต้องรับรู้หรอกค่ะ ว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริงของแก
หนูมีแต่แม่ แล้วคิดอยากจะมีพ่อบ้างไหม
พ่อเหรอคะ หนูคิดว่าพ่อกับแม่ เขาคงไม่ต้องการหนู หนูก็ไม่คิดอะไรกับเขาแล้วค่ะ ท่าน
ฉันเคยมีลูกสาวคนหนึ่งน่ารักมาก
ท่านเคยมีลูกเหรอคะ แต่ว่าตามประวัติแล้วท่าน
ตามประวัติน่ะฉันไม่มี ฉันไม่มีครอบครัวเหมือนคนอื่นๆทั้งที่อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้ว แต่ฉันเคยมีลูกนะ มีตอนที่ยังเรียนไม่จบ ฉันทำผิด ที่มีความรักในวัยเรียน และไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ รอให้มีลูก แต่ฉัน ฉันก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ ฉันรักลูก อยากจะเลี้ยงแกให้ดี แต่เสียดาย ฉันไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้น
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะ
ท่านผอ.เข้ามาแล้วค่ะ
ท่านรัฐมนตรีบอกกับหนูดาวหรือยังคะ ว่าท่านน่ะยังจะเป็นเจ้าภาพให้กับฝ่ายชายเหมือนเดิม
เออเออ
ท่านคะ หากเรื่องนี้ทำให้ท่านต้องลำบากใจ ท่านจะถอนตัว ดาวก็ไม่เสียใจ หรือว่ารู้สึกอับอายขายหน้าอะไรเลยค่ะ ดาวพร้อมจะร่วมชีวิตกับคุณกล้าหาญ โดยไม่ต้องรู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีพิธีการแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะคะท่าน
ฉันขอโทษนะคะปกรณ์ที่ทำให้คุณเสียใจ
ผมอยากจะบอกลูกใจจะขาด แต่ว่าผม ผมเป็นพ่อของแกผมอยากจะบอก และผมก็รักแกมากคิดถึงแกมาตลอด
ฉันขอโทษ
เอาแต่โสภี ถึงว่ามันผ่านไปแล้ว ผมจะไม่โทษคุณ ถือว่า มันเป็นชะตาของเราก็แล้วกัน ที่เคยทำกรรมเอาไว้สักอย่าง ในเวลานี้ เรากำลังรับผลกรรมนั้นอยู่ แต่ผมก็ดีใจนะ ที่เห็นลูกกำลังจะมีความสุข มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ไม่เหมือนกับ พ่อแม่แท้ๆของแกที่
คุณให้ฉันลงที่ปากซอยก็ได้ค่ะ
แล้วคุณจะกลับยังไง
ฉันนั่งแท็กซี่ได้ค่ะ
ผมไปส่งคุณถึงบ้านนั่นแหละ
อย่าลำบากเลยนะคะ
แค่ขับรถไม่ถึงบ้านจะลำบากแค่ไหนเชียวหืม
คุณจะไปงานต่อไม่ใช่เหรอคะ
ผมเนี่ยยกเลิกไปแล้ว
ขอโทษค่ะที่ทำให้เสียงาน
แค่งานปาฐกถาที่สมาคม ขาดผมสักคน งานเขาก็ดำเนินไปได้ อืม ไปทานข้าวสักมื้อได้ไหมหืม
ปกรณ์ คุณคิดยังไงต่อฉันกันแน่ ยังแค้น หรือว่ายังมีเยื่อใยอยู่
ว่าไง ให้เกียรติรัฐมนตรีจนๆอย่างผมสักครั้งจะได้ไหม
เออ ค่ะถ้าคุณต้องการ
<laughs>
คืนนี้ ลูกสาวเราอะสวยโคตรๆเลยว่ะ
อืม คืนนี้ไอ้ดาวมันสวยจริงๆ เสียดายนะ ถ้ามีการทำข่าวด้วยก็คงจะดี ดูรัฐมนตรีกับคุณหญิงนั่นสิ คืนนี้ก็ทั้งสวยทั้งหล่อ นี่ถ้าไอ้ดาวมันรู้นะ ว่าสองคนนั่นคือพ่อกับแม่ที่แท้ๆของมันเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงนะ
เออถ้ามีการทำข่าวไอ้ดาวคงจะดังระเบิดเลยเนาะ แต่น่าเสียดายไม่มีการทำข่าวเพราะกลัวดัง
นางแก้วนางขวัญยืนมองอะไรอ่ะ
มองลูกเองอะสิ คืนนี้มันสวยจับจิตจริงเลยว่ะ
อืมเห็นแล้วปลื้มว่ะแต่สงสารอาหุย
เออแล้วอาหุยอยู่ไหนล่ะ
ก็นั่งซึมอยู่มุมโน้นไง ดื่มด้วยนะ
ระวังเมาล่ะ
ระวังยังไงมันเสียใจมันก็ต้องดื่มไม่รู้จะระวังมันยังไงแล้ว
เฮ้ยเออนั่นนั่นอาหุยมันลุกแล้ว
เฮ้ยกำลังจะเดินไปไหนอะ
เฮ้ย หรือว่าจะไปหาดาวเนี่ย
เออ ไปหาแน่ๆดูสิมันเดินปรี่ไปหาคู่บ่าวสาวที่กำลังคุยกับแขกอยู่
นางพิมพ์
หืม
ลูกเลี้ยงเอง
ไปดูกันสิแล้วไป
เร็ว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  อาหุยจะไปถึงไอ้ดาวแล้ว
มันเมาหรือเปล่าวะนั่น เดี๋ยวงานแต่งก็พังหรอก
อาหุยอาหุอาหุย
โชคดีที่จับไว้ทัน
อืม นะพิมพ์
จะไปไหนอาหุย
ไปหาดาว
ไม่ได้นะ
ทำไม พวกนั้นมีปัญหาอะไร
อาหุยจะไปทำไม
ก็จะไปแสดงความยินดีกับบ่าวสาวผมไปอะ
อาหุยอย่า
อย่ามาห้ามผมผมจะไป
อาหุย
ขอบคุณมากนะครับที่มาให้เกียรติผม
ดีใจด้วยนะคะอาจารย์คืนนี้ดาวสวยมากเลยนะ
ขอบใจจ้าชุลี
ดาว
พี่ธนง
เมาหรือเปล่าเนี่ย หน้าแดงๆชอบกล
ดาว
อาหุย
อ่าอาหุยรีบมานั่งกับเตียดีกว่านะ
เป็นนั่งกับเตียเมื่อไหร่ก็ได้แต่ผม
อาหุยมานั่งคุยกับน้าดีกว่าไหม
มาเถอะอาหุยมาดื่มกับน้าฝันเถอะมามาแล้ว
โอ้ ปล่อยผมนะขวัญผมอยากจะ
อาอาหุยเอ้ย
เตีย ผมจะมาอวยพรให้น้องสาวผมไม่ได้หรือไง ขัดกันจริง
เอออวยพรเหรอจ๊ะ
อืม
เออ งั้นงั้นก็ปล่อยให้เขาอวยพรเถอะ
ว่าไปโลดเลยอาหุย
ดาว พี่ขอให้ดาวมีความสุขสมหวัง กับสิ่งที่ดาวคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับดาวนะ
เออ จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะพี่ธนง
อืมคุณกล้าผมขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับคุณ ที่คุณได้คนดีที่สุดไปเป็นแม่ย่านางในชีวิตคุณ แต่คุณจำไว้นะ หากวันใดคุณทำให้ดาวเสียใจ ผมจะไปเอาดาวกลับมา
คุณธนง ผมขอยืนยันต่อหน้าทุกคนในที่นี้ ว่าผมจะรัก และดูแลดาวตลอดไป
อืม จำคำพูดตัวเองไว้ให้ดีนะ หากหลงลืมวันไหน วันนั้น ผมจะแย่งดาวมาจากคุณ
อาหุย มานั่งที่นี่เลยอาหุยมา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 นั่งนี่
เตี่ยละผมมาทำไม
นี่หรือพูดอะไรออกไปแขกเรือหางมามองตึมอ่ะหรือเมาอ่ะ
ผมไม่เมาเตี่ย
อาหุย
จะตามมาซ้ำเติมอะไรอีกเหรอพวกนานาทั้งหลาย
ใครเขาจะมาซ้ำเติมเธออาหุยทุกคนน่ะรักเธอนะ
รักผม แล้วทำไมยกดาวให้กับมันน่ะ
อาหุย เธอรักดาวใช่ไหม
ก็ไม่น่าถาม พวกน้าก็รู้กันอยู่แล้วว่าผมรักดาวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วจู่ๆมันก็มาแยกดาวไปจากผม
อาหุยเอ้ยหรือไม่ต้องเสียใจนะ อีกหน่อยนี่ลือก็จะเจอคงที่ลีลีเมืองอาลาวอีก ผู้หญิงเมืองไทยนี่ไม่ไล่เถ่าใบพุกซาหรอกนะ
ผมจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากดาว
อาหุยถ้าอาหุยรักดาว
พี่ธนง
ดาว
พี่ธนง
ดาวมาทำไม เจ้าบ่าวดาวเขาจะไม่พอใจได้นะที่ดาวมาหาพี่
ดาวไม่อยากเห็นพี่ธนงมีสภาพแบบนี้เลย
ดาวมาสนใจอะไรพี่ล่ะ ไปสนใจคนที่ดาวรักเถอะ
ดาวรักพี่ธนงเหมือนพี่ชาย ดาวก็ต้องสนใจพี่ชายของดาวสิ
ดาวพี่รักดาวนะ
ดาวรู้ แต่ดาวไม่รู้จะทำยังไงอะ ดาวไม่รู้จะให้พี่ธนงพอใจ ดาว
จะร้องไห้ในวังแต่งงานสิอาลาวมังไม่ลีนะ เอาหุยหรือทำไมอาลาวอีลำบากใจนะ
เตี่ย
หากลือรักอาลาวนี่หวังลีต่ออีเลี้ยวแล้วก็ลือต้องปล่อยอีไปให้อีได้มีความสุขกับเขาล่ะฮะกับคงที่เขารักลือทำใจลายไหมอาหุย
คุณพี่คะทานนมอุ่นๆหน่อยนะคะจะได้หลับสบาย
บ้านเหงาๆยังไงชอบกลนะปรียา
นั่นน่ะสิคะคุณพี่ น้องก็ว่ามันเงียบๆบ้านมันใหญ่นี่คะคุณพี่แต่เราอยู่กันไม่กี่คน เอางี้ไหมคะคุณพี่ให้หลานมาอยู่ด้วย
ใคร
พ่อปลื้มไงคะ
เขาอยู่กับพ่อไม่ใช่เหรอ
พ่อเขาอะไปหลงเมียน้อยอยู่บ้านไหนก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ยมีผู้หญิงมาติดอยู่ชื่อแพรวพราวนะคะ
แพรวพราวคนที่เคยมานอนกับคุณปลื้มในห้องคนใช้ใช่ไหมคะคุณนาย
จำแม่นนักนะ
ความจำของสีน่ะดีค่ะ
คุณพี่คะผู้หญิงมันมาเตือปลื้มมันก็เลยใจอ่อน แต่น้องไม่อยากให้ติดต่อกัน น้องก็เลยอยากให้มันอยู่ที่นี่คุณพี่เห็นยังไงคะ จะสี่ทุ่มแล้วอะใครโทรมาคะคุณพี่
เบอร์ของกล้า
อุ๊ยหลานโทรมา
ไม่รับเลยคะคุณหญิง
รับเถอะนะคะคุณพี่งั้นน้องพูดเองนะคะถ้าคุณพี่ไม่อยากพูดด้วยมาค่ะ ฮัลโหล
นั่นคุณน้าเหรอครับ
ใช่จ้ะพ่อกล้า
ขอสายคุณแม่หน่อยฮะ
เออพ่อกล้ามีอะไรเหรอจ๊ะ
เออคุณแม่ไม่อยากพูดกับผมเหรอครับ
<laughs> เออ
เออคืนนี้เป็นคืนแต่งงานของผมผมเลยโทรมาเพื่อขอพรจากคุณแม่นะครับ
อุ๊ยคืนแต่งงานเหรอจ๊ะพ่อกล้าน้าลืมไปเลยอ่ะ
คุณน้าเรียกคุณแม่หน่อยสิครับเพราะผมโทรมาขอพร
จ้ะจ้ะ คุณพี่คะหลานโทรมาขอพรวันแต่งงานนะคะ
ฉันไม่มีอะไรจะให้กับลูกนอกคอก
เออพ่อกล้า
อ๋อผมได้ยินชัดเลยครับไม่เป็นไรครับคุณแม่ยังโกรธผมอยู่เราจะโทรมาใหม่สวัสดีครับ
พ่อกล้าพ่อกล้า วางสายไปแล้วล่ะค่ะคุณพี่
ลูกไม่รักดี ปรียา เธอเรียกลูกเธอมาอยู่ที่นี่ บางทีฉันอาจจะยกสมบัติของฉันให้ลูกชายเธอก็ได้
ค่ะคุณพี่ค่ะน้องจะรีบโทรเรียกหลานให้ลงมากราบคุณพี่เร็วที่สุดเลยค่ะ
หมั่นไส้ คิดจะเอาลูกมาอยู่แทนคุณกล้าเหรอ นางสีไม่ยอมหรอก
คุณแม่ว่าไงคะ
ไม่ยอมพูดกับผม
ดาวเสียใจค่ะ
เสียใจเรื่องอะไร
ดาวทำให้คุณกล้าไม่สบายใจ
ไม่เกี่ยวกับดาวสักหน่อย
ทำไมจะไม่เกี่ยวคะ ก็คุณกล้ามาแต่งกับดาวทำให้คุณแม่โกรธ
เนี่ยดาว อย่าเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาคิด คืนนี้เป็นคืนของเรานะ
ดาวอยากเห็นคุณกับคุณแม่ดีกันสักที ดาวจะทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรหรอกผมว่าอีกสักหน่อยคุณแม่คงหายโกรธเนี่ยผมว่า เรามีหลายท่านเร็วๆรับรองท่านหายโกรธเร็วแน่นะ รีบมีหลานดีกว่านะ
คุณกล้าเนี่ย
ผมรักดาวนะ
ขอบคุณค่ะ
เออดาว
เขาโอบกอดเราไว้ คางของเขา เชยอยู่บนบ่าของเรา ดาวอบอุ่นเหลือเกินค่ะ
หลังจากฮันนีมูนแล้วผมอยากชวนดาวไปอยู่ที่อื่น
ไม่อยากอยู่บ้านเจ้าคุณเหรอคะ
ผมอยากมีความเป็นส่วนตัวกับดาวสักระยะ ที่เขาเรียกกันว่าข้าวใหม่ปลามันไง <laughs> เราไปดูบ้านของเราสักหลังดีไหม
ดาวว่าไปอยู่ที่แฟลตมหาชัยดีไหมคะ
อยู่แฟลตเหรอ
ค่ะ หากไปหาซื้อบ้านกลัวพวกแม่ของดาว เขาจะค้านกันนะคะแต่ถ้าไปอยู่แฟลตคงจะไม่ว่าเพราะว่าอยู่ใกล้กันแค่นี้เอง
อืมงั้นก็ตามที่ดาวคิดกันแล้วกันนะ เราจะย้ายไปอยู่ที่แฟลตกัน
อ้าวนั่นแต่งตัวจะไปไหนกันล่ะ
ลูกปลื้มจะขอไปซื้อเสื้อกับของใช้หน่อยนะคะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไป
เออปลื้ม
ซื้อมาคราวที่แล้วใส่แล้วไม่สวยเลยครับคุณหญิงป้าเราจะไปดูใหม่อ่ะคุณหญิงป้าไปกับเราไหมครับ
ไม่ไปหรอกเบื่อเดินห้างน่ะ
งั้นน้องขอไปกับลูกสักครู่นะคะคุณพี่กลับไม่เย็นหรอกค่ะ
ก็เชิญ
ปลื้มไปก่อนนะครับคุณหญิงป้า
จ้าจ้า
ไปครับคุณแม่
น่าเบื่อ
ไปกันแล้วหรือคะคุณหญิง
อืม
ตั้งแต่คุณปลื้มมาอยู่เนี่ย แทบไม่อยู่ติดบ้านเลยนะคะคุณหญิงขา
น้องสาวฉัน เลี้ยงลูกแบบตามใจกันขนาดนี้ อนาคตลูกจะเป็นยังไง
สู้คุณกล้าหาญไม่ได้เลยนะคะคุณหญิงขา
พูดถึงลูกคนนี้แล้ว ช้ำใจจริงๆ
<laughs> คุณหญิงขาเมื่อวานเนี้ยคุณฟ้าพาสีไปดูคุณกล้าด้วยนะคะ
เหรอไปดูที่ไหน
บ้านเจ้าคุณ ของพวกแม่นางแก้วไงคะ
เขาอยู่ที่นั่นกันเหรอ
ตอนที่คุณฟ้าพาสีไปแอบดูน่ะสีเห็นคุณกล้าเธออยู่ที่แฟลตค่ะ
ฮะ นี่ลูกชายฉัน ตกอับถึงขนาดต้องอยู่แฟลตแล้วเหรอ
ค่ะลำบากมากเลยนะคะเห็นว่าต้องอยู่ชั้นสี่ลิฟต์ก็ไม่มีนะคะต้องเดินขึ้นเอง
โธ่เอ้ยลูกชายฉัน
คุณนายขาให้คุณกล้านะกลับมาอยู่กับเรานะคะ
จะให้มาอยู่ได้ยังไงเขาแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ชอบ
สีคิดกับคุณฟ้าเลยนะคะ ว่าเราควรจะวางแผนเอาคนของเรากลับมาค่ะ
ยังไง
ถ้าเราไม่พาคุณกล้ากลับมา คุณกล้าก็ต้องอยู่กับนางดาวลอยตลอดไป แต่ถ้าเราให้คุณกล้ามาอยู่ที่นี่ เราอาจจะได้คุณกล้ากลับมานะคะ
หมายความว่ายังไง
คุณหญิงคะ หากว่านางดาวมาอยู่บ้านเรา เราจะจัดการกับมันยังไงก็ได้นี่คะ
จัดการ
ค่ะเราต้องหาวิธีจัดการให้นางดาวมาอยู่กับคุณกล้าไม่ได้ไงคะ
แล้วจะทำยังไง
ก่อนอื่นน่ะ ให้มันมาอยู่ก่อนเถอะค่ะแล้วเรื่องอื่นน่ะค่อยจัดการทีหลัง สีคุณฟ้าแล้วทุกคนจะช่วยกันให้คุณกล้ากับนางดาวเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วหนูฟ้าเห็นดีด้วยหรือไง
ค่ะคุณหญิง คุณฟ้าก็เห็นดีด้วย แล้วก็จะเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วคุณหญิงจะว่ายังไงคะ
รถใครเข้ามาในบ้านอ่ะ
อ๋อ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
อะไรแม่สีโวยวายอะไรเนี่ย
อ๋อสีก็จะออกไปต้อนรับคุณกล้าค่ะคุณนายคุณกล้าน่ามาแล้วค่ะ
อะไรนะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
มองอะไรคุณแม่
มองว่านางสีมันออกไปรับใคร
อ๋อ เข้ามาแล้วคุณแม่
ฮะเข้ามาทำไม
อ้าว ก็ไหนคุณแม่ว่าเขาถูกคุณป้าไล่จากบ้านแล้วไง
ไล่ไปแล้วแต่ตอนนี้มาทำไมไม่รู้ พ่อกล้า
สวัสดีครับคุณน้า
จ้า ปลื้มพี่เขามาน่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีอันนี้มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยปลื้ม
ก็สองอาทิตย์แล้วพี่
พูดให้มันมีหางเสียงหน่อยลูกปลื้ม
คุณแม่ปลื้มมาจากบ้านนอกนะครับคนบ้านนอกเขาก็พูดกันแบบนี้
ลูกนี่ว่าแล้วยังจะเถียง
<laughs>
พ่อกล้ามาทำไมจ๊ะ
มาแล้วเหรอกล้า
คุณพี่
สวัสดีครับคุณแม่
มาคุยกับแม่ในห้องนี้
ขอตัวนะครับคุณน้า
มันยังไง
คือ มันอย่างนี้ค่ะคุณนาย คุณหญิงท่านโทรไปเรียกให้คุณกล้ามาหาค่ะ
คุณพี่เรียกมาเหรอ
ค่ะ <laughs> สีขอตัวไปหาน้ำมาต้อนรับคุณกล้าก่อนนะคะ
คุณพี่เรียกลูกมาพบแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ง่ายนิดเดียวคุณแม่ถ้าคุณแม่อยากรู้นะคุณแม่ก็ตามไปฟังสิครับ
จะเข้าไปได้ยังไงนั่นเห็นไหมเขาเดินไปห้องส่วนตัวของคุณป้าแก ห้องเนี้ยถ้าคุณป้าเขาไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป ใครก็เข้าไปไม่ได้
ดูสู้ไปนะ
อ่าครับระยะนี้งานยุ่งหน่อยฮะ
งานยุ่งหรือว่ามันลำบากขึ้น
เออมันก็มีบ้างครับคุณแม่ ที่อยู่ใหม่ผมห่างจากที่ทำงานพอสมควร รถมันก็ติดด้วยต้องตื่นเช้ามาก เพื่อที่จะทำงานให้ทันแล้วก็กลับมืดหน่อย ไม่สบายเท่าที่อยู่กับคุณแม่หรอกครับ
ถ้างั้น กลับมาอยู่กับแม่ไหม
เออ
แม่จะให้เธอพาเมียเธอมาอยู่ด้วย
คุณแม่เออคือ
เรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้ แม่ขัดขวางอะไรเธอไม่ได้อีกแล้วก็ต้องทำใจน่ะนะยอมรับมัน
ขอบพระคุณครับคุณแม่
งั้นเธอก็ย้ายมาอยู่กับแม่แล้วกัน
ครับคุณแม่
คุณพี่จะให้พ่อกล้ากลับมาอยู่บ้านเหรอคะ
ใช่
แล้วนางเด็กนั่นล่ะคะคุณพี่
ก็ต้องให้มาอยู่ด้วย
คุณพี่ คุณพี่จะยอมรับนางเด็กคนนั้นแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ก็ต้องยอมมัน เพื่อจะให้พ่อกล้าได้กลับมา เธอไม่สบายใจเหรอปลียา
เออน้องเอาห่วงคุณพี่นะคะ กลัวว่าเห็นหน้าลูกสะใภ้แล้วลมจะขึ้น
ฉันก็ต้องพยายามข่มใจ แต่หนูฟ้ากับแม่สีเขาบอกจะหาทางกำจัดเด็กนั่น
เหรอคะ อืมถ้าเล่นแบบเนี้ยงั้นน้องขอร่วมมือด้วยนะคะคุณพี่
ดาวลอยจะมาอยู่ที่บ้านนี้ด้วยเหรอครับคุณแม่
แกจะดีใจอะไรตะปื้มนางดาวลอยอ่ะมันเป็นเมียพี่ชายแกแล้วนะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ
บ้าพูดอย่างกับว่าแกจะไปยุ่งกับเมียเขางั้นแหละ เออพี่ชายแกกลับมาแบบเนี้ยแกจะต้องระวังตัวหน่อยนะ
ระวังเรื่องอะไรครับ
ก็ระวังแกจะตกกระป๋องนะสิ พยายามเอาใจคุณป้าแกให้มากๆหน่อยสมบัติคุณป้าของแกเยอะนะ สมบัติของพ่อแกน่ะอย่าหวัง นางเมียน้อยมันคงปล่อยมาให้แกหรอก อีกอย่างก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ เทียบกับป้าแกไม่เห็นฝุ่น เพราะฉะนั้นถ้าแกอยากสบายก็เกาะป้าแกไว้ให้ดีๆ
ครับคุณแม่ ปลื้มจะเกาะคุณหญิงป้าเหมือนปลิงเลยครับ
คุณกล้าจะกลับไปอยู่กับคุณแม่เหรอคะ
ครับแม่แก้ว
แล้วดาวว่าไงลูก
ดาวแล้วแต่คุณกล้าจ้ะแม่ขวัญ
เอ็งคิดยังไงวะนางพิมพ์ ลูกมันมาขอคำปรึกษาแบบเนี้ยพวกเราอะจะเอายังไง
อืม คุณกล้ากลับไปอยู่บ้านมันก็ดี แม่ลูกจะได้เข้าใจกัน
อ่าครับ งั้นแม่ทุกคนตกลงนะครับ วันอาทิตย์นี้ผมจะได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านคุณแม่
คุณกล้ายังไงพวกแม่ทุกคนก็ฝากช่วยดูแลดาวด้วยนะ
ครับผมรับรองครับแม่แก้ว ว่าผมจะดูแลดาวเป็นอย่างดี งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จะไปไหนกันเหรอ
ผมจะพาดาวไปหาซื้อของใช้ ที่จะไปอยู่บ้านผมนะครับ
งั้นก็ตามสบายเถอะคุณกล้า
ครับ ไปเถอะดาว
แม่จะเอาอะไรไหมจ๊ะดาวจะซื้อมาให้
อยากซื้ออะไรมาฝากแม่ก็แล้วแต่ดาวเถอะลูก
จ้ะ งั้นดาวไปก่อนนะจ๊ะ ไปค่ะคุณกล้า
เอ็งห่วงลูกใช่ไหมหนึ่งพิมพ์
หรือเองสองคนไม่ห่วงล่ะ
ก็ห่วงอยู่ แม่ผัวไอ้ดาวน่ะ มันพูดดีจะตาย
แต่ลูกเราเนี่ยตอนนี้มันก็มีแววผู้ดีแล้วนะ พ่อกับแม่ของมันเนี่ยไฮโซขนาดไหน นี่ถ้าเปิดกันออกมานะแม่ผัวไอ้ดาวคงจะสะอึก
เฮ้ย เออหรือว่า เปิดโปงให้โลกรู้ไปเลยวะ
อืมเอ็งต้องคิดให้ดีก่อนนะนางขวัญ ว่าถ้าเอ็งเปิดโปงแล้วเนี่ย มันได้คุ้มไหมกับที่จะเสีย ดีกับลูกเราไหม
แต่มันไม่ดีตรงไหนวะฮะ
มันก็ต้องดูว่ามันจะมีผลต่อไอ้ดาวไหม ดาวมันรับได้ไหมถ้ามันรู้ว่าพ่อกับแม่แท้ๆของมันน่ะอยู่ใกล้แค่นี้เอง
อืม แต่ดาวมันไม่ได้คิดถึงพ่อกับแม่มันเลยนะเนี่ย
ก็นั่นแหละ ถึงว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกมันไง
แต่พ่อกับแม่มันจะเก็บเรื่องนี้ไว้ได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้ มาว่าเรื่องไอ้ดาวต่อดีกว่า ที่มันจะย้ายไปอยู่บ้านแม่ผัวมันน่ะ เออข้ากลัวมันจะถูกแม่ผัวรังแกเหมือนในนิยายว่ะ
อืม ข้าก็กลัวเหมือนกันว่ะ
แต่ข้าไม่กลัว
เพราะอะไร เอ็งถึงไม่กลัวฮะนางแก้ว
เพราะข้าจะไม่ปล่อยให้ไอ้ดาวไปอยู่ในถ้ำเสือตามลำพัง พวกเราจะต้องแวะเวียนไปหาลูกเรา เพื่อให้พวกมันรู้ว่าไอ้ดาวมันมีแม่ถึงสามคนโว้ย
อ๋อมาแล้วค่ะคุณหญิงขาคุณกล้ามาแล้วค่ะ
มากันแล้วเหรอ เธอให้เด็กไปช่วยยกข้าวของของคุณกล้าเข้ามาสิ
ค่ะเสนาสั่งการแล้วค่ะ
มากันแล้วเหรอคะคุณพี่
จ้า
ดาว
นี่ ระวังกิริยาหน่อยมันมีผัวแล้วนะ
แม่คุณแม่ก็ผมดีใจที่เจอดาวอ่ะไม่เห็นตั้งหลายปี
ท่านผู้ฟังที่รักกลางดงไฮโซจะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุลจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามกลางดงไฮโซในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ